ในขณะที่แนวคิดที่ต้องการจะผลักดันให้ ห้า จังหวัดชายแดนของไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางผลิตสิ่งทอเพื่อส่งออกเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแนวคิดนี้ได้รับการเปิดเผยจากคุณสุทธินีผู้พกาผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับโดยบอกว่าการเปิดเส้นทางยกระดับอุตสาหกรรมสิ่งทอ ห้า จังหวัดชายแดนใต้เพื่อปูฐานเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นถือว่าเป็นวิธีคิดสำคัญในการที่จะผลักสามกลยุทธ์ให้กับ ห้า จังหวัดได้แก่สงขลาสตูลยะลาปัตตานีและนราธิวาสมีผลิตภัณฑ์สิ่งทอในพื้นบ้านเพื่อเชื่อมต่อเข้ากับตลาดมุสลิมขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทั้งมาเลเซียและส่งต่อไปถึงอินโดนีเซีย ถ้าหากว่าวิธีคิดนี้เกิดขึ้นและปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นได้จริงไทยเราจะสามารถสร้างมูลค่าการส่งออกและสามารถสร้างงานในภาคใต้ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรติดตามรายงานพิเศษครับ
มาถึงเกาะยอจังหวัดสงขลาทั้งทีเราก็ต้องมาดูผ้าทอมือพื้นเมืองที่ชาวบ้านกลุ่มทอผ้าร่มไทรกำลังนั่งทอกันอย่างขมักเขม้นอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ซึ่งหลังจากทอเสร็จก็จะนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใช้สอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายอย่างเสื้อผ้า และผ้าพันคอ หรือจะเป็นผ้าปูโต๊ะที่ถูกบรรจุอยู่ในกล่องสวยงาม สิ่งทอเหล่านี้นะครับได้ผ่านการพัฒนาโดยเลือกใช้วัสดุทั้งเส้นใยไหมผสมผ้าฝ้ายและใยบัวหลวงผสมผ้าฝ้ายนำมาทอเป็นลวดลายประยุกต์สวยงามมีชื่อเรียกว่าลายดอกขจร ใช้เวลาทอสองวันครึ่งถึงสามวันเลยนะครับ รวมทั้งผ้าทอดังกล่าวมีการใช้เทคโนโลยีสะท้อนน้ำที่จะสามารถทำให้น้ำที่หกใส่ผ้าไม่ซึมเนื้อผ้าได้ครับ ซึ่งทั้งผู้สอนทอลายดอกขจรและชาวบ้านก็บอกว่าคุ้มค่ากับราคาขายที่เพิ่มขึ้นจากผ้าทอดั้งเดิมเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยอาจขายได้หลาละไม่ต่ำกว่า สองร้อย บาทเลยทีเดียวครับ
พอเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเราสร้างมูลค่าให้เพิ่มขึ้นกว่าผ้าทอดั้งเดิมนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ที่ที่คิดว่าน่าที่เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ จากเดิมสมมติเราเราได้หลาละหกสิบบาทนะครับ ตอนนี้เราได้หลาประมาณ เพิ่มขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณร้อยร้อยยี่สิบนะครับที่จะตั้งไว้
ขณะที่ตัวแทนผู้ประกอบการสิ่งทอจากจังหวัดสตูลก็ระบุว่าต้องการการสนับสนุนด้านเงินทุนและอุปกรณ์การผลิต เพราะที่ผ่านมานวัตกรรมการผลิตในปัจจุบันสามารถเพิ่มมูลค่าให้ผ้าทอได้ร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบ เลยทีเดียวครับ
เงินทุน เพราะเราไม่มีเงินทุนนี้ออกทุนเองทั้งหมด ต้องทำทุนเองทั้งหมด เราไม่มีเงินทุนและและเครื่องมืออุปกรณ์การใช้เราก็ไม่ครบ จากแค่ตัวเดียว ตอนนี้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นแล้ว เพิ่มขึ้นเยอะ จากจากเมื่อก่อนนะ เพราะ จาก เปอร์เซ็นต์ก็ห้าสิบห้าสิบหกสิบเลย
ด้านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอก็ได้มีการลงพื้นที่สำรวจความพร้อม และมองเห็นถึงโอกาสที่ประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตสิ่งทอต่างๆ โดยเฉพาะสิ่งทอและเครื่องแต่งกายมุสลิมสู่เชิงพาณิชย์ ทั้งในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและในระดับโลกครับ
เสื้อผ้ามุสลิมเนี่ยจริงๆแล้วพี่ก็ซื้อไปตัดใส่นะเพราะว่าเราเราตัดแต่ข้างนอกถูกไหมเราก็ไม่ต้องใส่กระโปรงยาวไม่ต้องใส่อะไรที่มันปิดคอก็ใส่ได้เลยเป็นชุดแสกสีต่างๆเนี่ยใช้ได้เลยนะคะสามารถผสมกลมกลืนกันได้ประเทศเราเป็นประเทศ ที่ผลิตสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะเป็นหนึ่งในสองประเทศเท่านั้นรองจากอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามารถที่จะผลิตในส่วนของเสื้อผ้ามุสลิมออกไปเพื่อที่จะให้กับประชากรสองร้อยกว่าล้านคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีมูลค่ามหาศาลนะคะ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็มีการเปิดตัวแฟชั่นเครื่องแต่งกายของหญิงสาวชาวมุสลิมแบรนด์ลาวาครั้งแรกในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งก็เป็นการผสมผสานกันในการเอาลวดลายสีสันของดอกไม้ประจำจังหวัด ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับวัฒนธรรมการแต่งกายของหญิงสาวชาวมุสลิมซึ่งก็เป็นการเพิ่มมูลค่าและสร้างโอกาสรวมถึงรายได้ให้กับประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางการผลิตสิ่งทอของมุสลิมทั้งในระดับภูมิภาคอาเซียนและในระดับสากลต่อไปอีกด้วยเช่นกันครับบุญเสริมทองกรถ่ายภาพบริษฐ์ ณัฐิกูลจอโลกเศรษฐกิจรายงานจากรันเวย์โรงแรม เจ บี หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ขอบคุณครับคุณวริศครับทั้งหมดนี้คือจอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้พักสักครู่ติดตามกันต่อในช่วงหน้าสวัสดีครับ